ขั้นตอนการลงทะเบียนตอบรับเข้าร่วมการประชุมสามัญประจำปี 2563 ขั้นตอนแรก สแกน QR Code และเพิ่มเพื่อนใน LINE Official สภาอุตสาหกรรม โดยกดที่ปุ่มเครื่องหมายบวก จากนั้นคลิกที่เมนู เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปี 2563 กดตอบรับเข้าร่วม และกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยให้ครบถ้วน โดยไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ เลือกรูปแบบการเข้าร่วมประชุม และคลิกยืนยันการตอบรับ หน้าจอจะแสดงผลเมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนการรับบัตรคิวและการใช้คูปอง เมื่อมาถึงให้ทุกท่านสแกน QR Code ตามป้ายที่อยู่ภายในบริเวณงาน คลิกที่รับคิวลงทะเบียน พร้อมกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยให้ครบถ้วน โดยไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ จากนั้นคลิกรับบัตรคิวลงทะเบียน หน้าจอจะแสดงผลเมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะแสดง QR Code และเลขที่กลุ่มลงทะเบียน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่าน LINE Official เมื่อใกล้ถึงคิวของท่าน เมื่อถึงคิวของท่าน ให้นำ QR Code ที่ได้รับ พร้อมนำบัตรประชาชนไปแสดงณจุดลงทะเบียน โดยหน้าจอแสดงผลจะประกอบด้วย คูปองอาหารกลางวัน เครื่องดื่ม และของที่ระลึก